ก๊อฟรอเก็บลงจากเรือนะ
ข้ามเลยแล้ว
เอาไปเที่ยวเดียวเลยแหละ
ข้ามเลย
ขี้เกียจวิ่งหลายรอบเปลืองน้ำมัน
ชุกมาได้
ลากหน้าวะ
มันต้องลากข้างหน้า มันเคยสุกได้บ่มันจำดินแล้ว
ไม่ชุบให้มันออกคลิปนะ
หนักนี่นะ ไปเยอะ
อืม
งานแม่บ่ได้อย่าบอกว่าให้ไปชุกอีก
นี่ก็ ครับผมสวัสดีครับ เมียมาตอนมันนะผม เล่นขี้ตมนี่คือประมงแบบเต็มตัว แต่เมื่อเช้านี้น้ำไหลกว่านี้นะครับอันนี้มันไหลเปิดออกพูน
ประมงเห็นบ่นี่
มัน
ประมงน้ำ
เริ่มแห้งแล้ว แบบ ไม่เป็นไร เราเตรียมเรือมาแล้ว เอาเรือมาไว้ลากแล้ว
เรือมาขนมันบ่
ฮะ
เรือมาขนมันบ่
แมน พอบอกว่ามันเละเอาออกหยาบสูบน้ำสะใส่ให้น้ำมันเต็มอ่อนลากออก
เข้าใจว่าเหรอ คือกันสะเพียง
<laughs> ที่ไรเฮ็ดได้สันนีลีว่ามันยางหยาบ
<laughs>
<laughs> สูบน้ำให้มันเต็มแล้วก็เอาเรือลากออก
สายบ่เก็บดี
เดี๋ยวท่านเก็บ <coughs> ทุกปีเลย แม่บอกว่ามึงอย่าพากูเห็นอย่างเดียวนะ
ๆแม่ได้
<laughs> นี่ เมื่อวานดีๆอยู่เลยเอารถมาจก เอาออกได้เที่ยวเดียวครับผม อีกทีนึงค่ะอีกไอเรือนยังค้างและงางอยู่ นี่แย่ไข่คูแล้ว <laughs> นี่ โมเมนต์แบบนี้แค่นี้นะนี่ สุดพูนเลย เละจะสีเบิดสุด
โอ้คุณก็เลยของเสาไฟมองมา
นะครับ สุดเลย ก็ภาวนาให้ท่านเทวดาหยุดตกจาก อาทิตย์หนึ่ง
เสือมือบ่
อาทิตย์หนึ่งสองมือขึ้นที่บ่เห็น <laughs> มันลักษณะสองมือขึ้นที่บ่เห็น
อีกอย่างมันบ่ได้มีแค่แปลงนี่เด้ <laughs> มันสิเหลืออีกแปลงหนึ่งที่บ่ทันได้ถอน
แล้วก็เหลืออีก19ไร่
เออ
ก็สังเกตการณ์กันเริ่มมีน้ำคือกัน19ไร่โอ้ยตาย โอ้โหปีนี้อะไรเนี่ย
ใจไปอย่างคนก็นี้
เป็นไงล่ะ
เพราะว่า พอไปนู้นเนาะทุกปีนี่ จะตอนช่วงสิงหาพอน้ำมันท่วมกันยา ปีนี้กรกฎาคมครับผม อย่างจังนะครับน้ำเต็มสาเลย
เละ
ปีที่แล้วนี่น้ำสิท่วมกันยาครับผมก็เลยผมบ่ฉลาดแก ถ้าได้ช่วงเดือนกลางเดือนสิงหา ก็จะเป็น6 เดือนพอดีครับหัวก็คือหัวว่างร่างกายนี่ได้แค่5 เดือนนะครับนี่ วันนี้ที่5นะครับ5 เดือนกับ1 วันนี่ แต่รอบตัวที่ถอนกันก็คืออีก2 มือที่เต็มหาครับ ตอนนี้มาถอนมันอีกอะ5 เดือน1 วัน หัวก็ยาวครับผมหัวยาว อันนี้เน้นดกครับผมบ่ได้เน้นใหญ่ปานใดเพราะว่ามันก็ตามอายุไขมันครับมันเสียงใหญ่เวอร์วังร่างกายบ่ได้นอกจากว่า ต้นหนึ่งสิมี2-3หัวครับผมมันจังสิใหญ่แต่ตัวนี้หัวมันดกมันก็บ่ใหญ่ครับผมแต่ได้ดก เพราะมัน ดกครับหัวมันใหญ่เพราะอายุมันเพิ่งแค่5 เดือนแต่ถ้า ปลูกขนาดนี้ เพราะว่าพอดีครับปลูกนี่ระยะนี้ สำหรับผมนะพอดีเลย เพราะว่าผมบ่คันสิปลูกห่างนี่มันต้องได้12 เดือนขึ้นเลย แต่ปลูกมันอายุ5 6 7 8 เดือนนี่ระยะนี้พอดีครับ เพราะว่า60เซน50 เซน สำหรับผมนะเดี๋ยวถ้าเบิ่งไปนี่ครับผมว่าผลผลิตจะตกอยู่ที่เฉลี่ยไร่ละเท่าไหร่ ได้เบิ่งขนาดหัวแล้ว ก็แอบทำใจนิดๆนะครับ เพราะว่า หนึ่ง จุดเสียของผมจุดเสียของไปนี่คือผมปลูกเลิก อาจจะหัวบ่ใหญ่อาจจะเกิดจากหัวไอ้เกิดจากผมปลูกเลิกนะครับ แต่ยังดีที่ได้ดกแล้วก็หัวก็โอเคอยู่ครับ5 เดือนผมก็ถือว่าบ่ขี้เหร่ครับผมบ่ขี้ร้าย5 เดือนบ่ไรสิมีใหญ่มีน้อยปะปนกันไปธรรมดาครับ ถ้าสิใหญ่ทุกเหงาเลยก็เป็นไปบ่ได้ นี่ครับ เนี่ยเบิ่งมีแต่หัวมันครับผม ก็ ทีมก็น่าสิบ่ต่ำกว่าไร่ละ4 ตันกว่าครับ นี่คือได้อยู่แล้ว4 ตันกว่า แต่ก็ ในใจมันก็อยากได้ไร่ละ5-6แหละครับ <laughs> มันก็คือว่านะครับมันก็ตามความเป็นจริงเนาะ เพราะว่าเราเป็นมันที่เราถอนแล้วไงคือเราต้องถอนแล้วคือไม่ใช่ว่าเราเอาไว้อีก คันเอาไว้อีกเดือนนึงนี่โอเคอาจจะเปิดมาจัก ไร่ละตัน2 ตันเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงต้นฝนของผมฝนตกบ่อยแล้วมันจะ ขยายหัวได้เร็ว เป็นช่วงมันขยายหัวของผมช่วงนี้ นี่แหละคือช่วงของมันขยายหัวเลยครับถ้ามันบ่เน่านะ คือถ้ามันเราปลูกแรงมาแล้วมันเจอฝนช่วงที่อายุ 3-4 เดือนถ้ามันบ่เน่าแบบ ก็คือช่วงหัวใหญ่เลยครับ แล้ว เราถอนให้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะพาไปลากคืนครับผม